สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษากศน.ตำบลไพศาลอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ มานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องถ่านชีวภาพอัดแท่งจากมูลโค ซึ่งมีคณะผู้จัดทำดังนี้ สวัสดีครับ ผมนายสมควรคำสอน
สวัสดีครับ ผมนายธนาวุฒิ คำนุครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุพงศ์จิตสัตย์
โดยมีครูที่ปรึกษาโครงงานคือคุณครูอัครพงษ์มะเรืองศรี คุณครูอุษาสาหุนันท์ และคุณครูสนธิการชัยนา ในปัจจุบันพื้นที่อำเภอประโคนชัย ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร และหลายครัวเรือนมีการเลี้ยงโคกระบือ และใช้มูลสัตว์เป็นปุ๋ยในการเพาะปลูก กลุ่มของพวกเราจึงเล็งเห็นความสำคัญของมูลโค น่าจะทำประโยชน์ได้มากกว่าการทำปุ๋ยเพียงอย่างเดียว ทางกลุ่มจึงได้คิดค้นประดิษฐ์ เครื่องทำถ่านอัดแท่งชีวภาพจากมูลโค โดยสมาชิกในกลุ่มช่วยกันระดมความคิดและประดิษฐ์เครื่องอัดแท่ง ดี ไอ วาย และคิดค้นการทำถ่านชีวภาพอัดแท่งจากมูลโค โดยมีวัตถุประสงค์ สาม ข้อคือ หนึ่ง เพื่อศึกษาประสิทธิภาพของการติดไฟของถ่านที่ผลิตจากมูลโค สอง เพื่อเปรียบเทียบความร้อนระหว่างถ่านชีวภาพจากมูลโค กับถ่านไม้ธรรมดา และ สาม เพื่อศึกษาว่าเมื่อนำถ่านอัดแท่งจากมูลโค มาประกอบกับการหุงต้ม แล้วจะมีกลิ่นของมูลโคติดกับอาหารด้วยหรือไม่ และเพื่อใช้เป็นพลังงานทดแทนการใช้แก๊ส ตอบสนองนโยบายของกระทรวงพลังงาน ที่แนะนำให้ประชาชนหันมาใช้เตาอั้งโล่
สวัสดีครับ ผมนายอนุพงศ์จิตสัตย์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำเครื่องอัดแท่ง ดี ไอ วาย ก็จะมีเศษเหล็กที่เราเหลือใช้ ท่อ พี วี ซี แล้วก็ไม้เอามาทำแป้น อุปกรณ์ที่ใช้ผสม ถ่านอัดแท่ง ก็จะมีแป้งแป้งมัน มูลโค แล้วก็ผงถ่าน กะละมังไว้ใช้ผสมนะครับ แล้วก็น้ำเปล่า
สวัสดีครับผม นายธนาวุฒิคำโนครับ วิธีการดำเนินการมีดังนี้ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำถ่าน บดละเอียดเราเทลงไปในภาชนะที่เราเตรียมมานะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ มูลโคครับ ขั้นตอนที่สามแป้งมันครับ และขั้นตอนต่อไปเราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ เพราะเวลาเราจะเทน้ำลงไปนั้น มันจะได้ไม่แยกตัวกันนะครับ ครับผมพอ ส่วนผสมเราเข้ากันแล้วนะครับ เราก็จะเติมน้ำลงไปครับ เพื่อที่จะให้ถ่านของเรานั้นสามารถอัด เป็นก้อนได้และมีความเหนียวเพิ่มขึ้นนะครับ เทน้ำลงไปอีก เราจะก็จะขยำไปเรื่อยๆนะครับ ครับผม พอเราขยำมาในได้สักพักหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ่านเราก็ มีความเหนียวเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ถ้ากำได้เป็นก้อนแบบนี้และไม่แตกไม่ลุ่ยนะครับ ถือว่าใช้ได้และอัด ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นำเครื่องอัด ดี ไอ วาย ของเรานะครับ มา และนำถ่านอัดเข้าไปในแป้นพิมพ์ของเราเลยนะครับ อัดเข้าไปเลย และทำการอัดเลยนะครับ ครับผม หลังจากนั้นเป็น วิธีการเอาออกจากแม่พิมพ์ของเรานะครับ นำแม่พิมพ์ของเรานั้น ออกมาจาก แท่นอัดเรานะครับ และเอา ไอตัวอัด ของเครื่องอัด ดี ไอ วาย นะครับ ดันออกมานะครับ เราก็จะได้ถ่านอัดแท่งออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป เราจะนำถ่านที่เราอัดนั้นไปตากแดดไว้ สองถึงสาม แดด เพื่อความแห้งและหลังจากนั้น เราสามารถเอาไปจุดไฟได้เลยนะครับ ประโยชน์ที่จะได้คาดว่าจะได้รับนะครับ มีดังนี้ ข้อที่หนึ่งใช้เป็นพลังงานทดแทนได้ ข้อที่สอง นั้นลดการตัดไม้ทำฟืนและถ่านได้นะครับ ข้อที่สามเพิ่มรายได้จากการขายถ่านก็ได้นะครับ ข้อที่สี่แหละเป็นปุ๋ยปรับปรุงดินได้ ลดใช้ปุ๋ยเคมีได้ด้วยนะครับ ครับผม
ถ่านของเราใช้งานได้จริง
เราใช้งานได้จริง และติดทนนาน
และติดทนนาน
แน่นอนครับ
แน่นอนครับ
พวกเรานักศึกษากศน.ตำบลไพศาลขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ และขอขอบคุณท่านผอ.สมอาจธรรมสา และคุณครูกศน.ตำบลไพศาล ที่ให้โอกาสพวกเราได้ทำโครงงาน วิทยาศาสตร์ดีๆในครั้งนี้ ขอขอบคุณครับ